สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ ทุกครั้งก่อนนอนสามีและฉันมักจะรู้สึกแปลกๆเลยแอบติดกล้องไว้คิดไม่ถึงเลยว่าจะเจอกับตัว เราทั้งคู่แต่งงานกันมาได้ปีกว่าๆแล้วแม่ของสามีก็ดีกับฉันเสมอมาแต่พักหลังมานี้แม่ของสามีมักจะมีท่าทีแปลกๆทุกครั้งหลังจากที่พวกเรามีเพศสัมพันธ์กันเสร็จ แม่ของสามีก็มักมานั่งอยู่ที่หน้าห้องนั่งเล่นหน้าห้องของพวกเราอยู่เสมอเมื่อฉันถามแม่สามีว่าทำไมยังไม่นอนเธอก็มักจะตอบว่านอนไม่หลับเมื่อไม่นานมานี้ฉันก็ยิ่งรู้สึกแปลกใจยิ่งกว่าเดิมเมื่อแม่สามีของฉันอยู่หน้าห้องประตูของพวกเราดึกจนป่านนี้แล้วแม่สามีมาทำอะไรที่หน้าห้องของพวกเรานะ เมื่อฉันเห็นแม่สามีเป็นแบบนี้หลายครั้งเข้าฉันจึงนำเรื่องนี้ไปพูดกับสามีว่าแม่ของสามีมักจะมีอาการแปลกๆฉันเลยสงสัยว่าแม่ของเขากำลังเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าแต่สามีบอกกับฉันว่าไม่มีทางเพราะแม่ของเขายังความจำดีอยู่เลย จะเปลี่ยนไปได้ยังไงแถมยังบอกว่าฉันคิดมากไปหรือเปล่าฉันเลยชะโงกหน้าไปที่ประตูตอนกลางคืนแต่ก็ถึงกับสะดุ้งเมื่อมีตาคู่หนึ่งแอบมองฉันอยู่ ฉันเลยรวบรวมความกล้าเปิดประตูออกไปที่ไหนได้แม่ของสามีของฉันเอง ฉันไม่ค่อยสบายใจจึงแอบตั้งกล้องไว้หน้าประตูห้องแต่เมื่อฉันเปิดดูภาพวิดีโอกลับพบว่าแม่สามีแอบเอาหูแนบประตูห้องเพื่อแอบฟังพวกเราทั้งคู่คุยกันจริงๆฉันเลยรีบเอาคลิปนี้ไปให้สามีดูซึ่งเขาก็ตกใจไม่น้อยไปกว่าฉันเลย สามีคิดว่าบางทีแม่ของเขาอาจจะนอนละเมอก็ได้ แต่ฉันคิดว่าเขาน่าจะมาแอบฟังอะไรบางอย่างแต่ก็น่าคิดอยู่นะแม่สามี จะมาแอบฟังพวกเราคุยกันเพื่ออะไร ด้วยความสงสัยสามีจึงเอาคลิปนี้ไปให้พ่อของสามีดู แต่เขากลับไม่พูดอะไรทั้งนั้นแถมยังโกรธมากด้วย พร้อมกล่าวอีกว่าพวกเราคิดมากไปหรือเปล่าสามีโกรธมากทั้งๆที่แม่ของเขาเป็นคนแอบฟังแต่พ่อยังจะเข้าข้างอยู่อีก แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย หลังจากเกิดเรื่องฉันย้ายกลับไปอยู่บ้านแม่ของฉันเผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น ฉันกลับไปบ้านได้ไม่นานสามีก็ขับรถมารับฉันกลับแล้วก็บอกฉันว่าแม่ของเขาเข้าโรงพยาบาล เมื่อฉันไปเยี่ยมแม่สามีเขาก็บอกให้ฉันย้ายกลับมาอยู่ด้วยกัน พ่อของสามีบอกความลับทั้งหมดให้พวกเราฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เขากล่าวว่าที่แม่ทำมาทั้งหมดนี้ก็เพราะเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหมอบอกว่าอยู่ได้อีกแค่1 ปีเท่านั้น ท่านไม่อยากให้พวกเรารู้เพราะกลัวว่าพวกเราจะเป็นห่วง หลังจากฟังพ่อสามีพูดจบพวกเราถึงกับร้องไห้ออกมา ที่แท้เราทั้งคู่ก็เข้าใจผิดแม่สามีมาโดยตลอด แม่แค่อยากบอกว่าให้พวกเราเข้านอนไวๆหน่อย เดี๋ยวแก่มาจะสุขภาพแย่เอาได้ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืม แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ